ผู้ชม ว่าอะไรอีกอ่ะ
นี่ไม่ใช่ละครนะต้องมีบท อยากคุยแล้วก็คุยสิหัวเราะจนร้องไห้เห็นไหมคนแก่เขาบอกเวลาคนแก่หัวเราะแล้วเหมือนร้องไห้ ตาย
สวัสดีท่านผู้ชม อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์หยินยายหน่อย ตอนนี้โควิดค่ะ อยู่ในบ้านห้ามออกไปไหนนะคะและ
อันนี้บ้านหรืออะไร
อยู่แต่ในบ้านนะคะ รักษาตัวเองทุกคน อย่าให้คนอื่น อย่าให้คนอื่นเขานั่นเราต้องดูแลตัวเราเอง มองกล้อง
ฮัลโหล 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 ไปละไปละ เอาเอาเอา นั่งตัก
อืม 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 นวดแขน นวด นวด เมื่อยจังเลย นวดเลย นวดให้แม่เลย เออ นวด เออ นวดลูกนวด นวดอะไรลูก นวดอะไรลูก
ใครมาเนี่ย
นวดอะไรลูกนวดนะ
ฮัลโหล
แม่ แม่ แม่ปวดแขน นวดเลย นวดเลย เร็ว อย่าดื้อนะ เดี๋ยวแม่ไม่ให้กินข้าวเลยเลย นะ อะไรอ่ะ
เขามาทำอะไรเขามาอ่านดู
อ๋อเขาเล่นแมว
อ๋อเขาเล่นแมว
เอาเหรอ เอาเหรอ เขารักแมว
หมู หมูอ้วน
หมูอ้วน หมูอ้วน
กี่โมงเนี่ยสี่โมงหรือยัง
ยัง สามโมงดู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 ไอเนียงดูถ่ายไอเนียงดู ดู
ไม่เก็บถ่าย
เนียง
คนชอบหมูอ้วน
เหรอ
ไอเนียถ่ายรูปไม่ขึ้น
<laughs> มันมืดนะ ลองไปถ่ายดูสิ
ไม่เอา
ใช้ไฟสิวันนั้นมึงไม่ <coughs> ไม่ได้ใช้ไฟลองไปใช้ไฟดูสิ
เป็นโควิดหรือเปล่าหน่อย ใครทำกับข้าวเนี่ย
คันคอ คันคอ ไปเราไปดูมันเลยไอ้เคน
No
ไปถ่ายมันดิเดี๋ยวมันนั่งสวยซะด้วย ดูดิมันนั่งดู ดูมันนั่งหันมองดู ใช้ไฟ ใช้ไฟ มันมืด
ไม่ต้องหรอก อะไรเนี่ย ตัวตาเป็นอะไรหรอ
อืม
มันโอ้ โอ้
หิวเหรอ
เนี่ยเป็นอะไรหิวเดี๋ยวอาหารไม่มีแหละ
ดูดูดูไอ้จุงนั่งเลย
เดี๋ยวจงก็นั่ง
เออเออ
หิวเลยลูกจง
หิวเหรอ
ไว้เหลือแค่นี้เนี่ย
อืม เอาเหรอ
ยายยายใส่หน้ากากแล้วอย่างงี้เหมือนสุนัขเลยอ่ะ
เหรอ เหมือนสุนัขเหรอ จง จงหิวไหมลูก ไหนดูจงสิ เออ จงน่ารักจังเลย จงมองกล้องเลยเหรอมองกล้องอะจงมองกล้องจง อ้า
เดี๋ยวแค่นี้มันกินอิ่มเหรอ
เดี๋ยวก็ไปซื้อให้มัน
โอ้หูก็เป็นอะไรไม่รู้เลือดออก
อืมนั่นแหละมันเกา
ไม่โดนใครกัดนะ
มันเกา กลัวยาทาให้มาแล้ว เอายาทาว่ากินยาแก้อักเสบให้มาแล้วเอาพวกหมู
นิยมนำมาทำเป็นยายาวนานกว่าพันปี
หมูอ้วน
มาการปวดหลังเนี่ยมันหายไปคือมันสุดยอดมาก เป็ดตีที่ช่วยในการบำรุงไตและอวัยวะภายในช่วยเรื่อง
เออมองกล้อง
ไอหมูอ้วนนี่มันขึ้นกล้องนะ
เออ มองกล้องแล้วยิ้มยิ้ม
ของเสียออกจากร่างกายทำให้ตับแข็งแรงขึ้นบำรุงโลหิต
ไอ้เก่ง
อันนี้แหละ วรนาถ
<laughs> คนนี้วรนาถ วรนาถ
บำรุงกระเพาะช่วยให้ระบบย่อยทำงานดีขึ้น